มาพบกันในแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับสำหรับลาวสตาร์หลังๆมา ไม่ค่อย work นะครับ มีวันนึงไปคิดไว้ให้ห้องใหญ่เพราะว่ามันจวนตัวจริงครับ แตกสามตัวตรงๆไปนะครับ ก็ต้องขออภัยห้องอื่นนะครับ แต่วันนั้นคนทันกันน้อยครับเนาะ ก็ผมถือว่าผม run ต่อไปครับ เลือกเล่นที่เดินครับ อันไหนไม่เดินไม่ต้องเล่นครับ คลิปนี้ run ยาวนะครับ ลาวยันมาเลยันฮานอยนะครับ โอเคครับสำหรับลาวสตาร์ วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบศูนย์ครับ ชอบศูนย์ เนาะชอบศูนย์ ใครชอบวินชุดวินเนี่ยผมพอดีผมไปเจอมันได้ผมได้สี่ตัวนะ ศูนย์ต่อห้าตัวอะไรกันครับ ชุดวินนะศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปดครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดอ่าเนาะใครชอบเผื่อใครชอบวินนะครับ ผมเฉยๆนะ ผมไม่ได้ชอบวินมากมาย <laughs> แต่ผมไปเจอมาพอดี มันชนกันที่ศูนย์นะครับ เนาะศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สองครับ วัดสองเข้าไปครับ เนาะก็ ลาวสตาร์ครับ ได้แนวนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันต่อก็คือยาวครับ มาเรครับ เมื่อวานมาเร เจาะบนล่างนะครับหนึ่งเด้งบนล่างครับสำหรับมาเร มาเรวันที่สอง วันนี้มาเรเด่นสุดที่จับได้สำหรับมาเรชอบอะไรชอบเก้าครับ ชอบเก้าวิ่งบนรุ่นล่างเก้าครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้าครับ ใครชอบไหลผมเห็นไหลแปดมา สามสี่ รอบใครใครชอบไหลลองดูนะครับ ศูนย์ขอประทานโทษครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปดครับ ขอประทานโทษก็ไม่ใช่หนึ่งแปดหนึ่งห้า เมื่อวานหนึ่งแปดมาแล้ว มาห้าเข้าไปครับ สงสัยจะตามหัวรัฐบาลนะ เนาะเดี๋ยวเจอต่อครับ ยาวไปนะคลิปนี้น่าจะประมาณห้านาทีผมว่ายังต่ำ ฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานเบิ้ลเมื่อวานอ่าถ้าเริ่มเบิ้ลให้สังเกตดูครับ บางครั้งเริ่มเบิ้ลก็เบิ้ลตามกันเมื่อวานฮานอยพิเศษเบิ้ลฮานอย วี ไอ พี เบิ้ลนะครับ ผมว่าสี่น่าจะยังอยู่ครับ ผมว่าเขาจะว่าตามผมหรือเปล่าอันเนี้ย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรู้ผลครับ สามสี่ห้าสี่เก้าสี่ครับ สามแปดเจ็ดแปดเก้าแปดครับ มัดแปดเข้าไปครับ เนาะเจอต่อครับฮานอย ปกติครับ ผมลืมผมลืมพิมพ์ไว้ก่อนต้องขออภัยต้องมาไล่พิมพ์ใหม่ ฮานอยปกติเมื่อวานสิบแต้มครับเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งแปด เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งแปด วันนี้สำหรับฮานอยปกติชอบศูนย์ก็ชอบโอ้โหมันชนกันที่หลายตัวมากเลยมันได้หมดได้เกือบทุกหลักได้ได้เกือบ ห้าหก ตัวที่มันเดินอยู่แต่ผมตัดสินใจเพราะว่าเขาปิดสิบแต้มผมชอบศูนย์ครับ มันได้ศูนย์มันได้ศูนย์ที่ผมที่รันดูนะได้ศูนย์ได้สี่ได้แปด ได้เจ็ดได้สามโอ้โหสารพัดเลยเยอะจัดแต่ผมชอบสิบแต้มสิบแต้มมาผมก็จัดศูนย์ครับศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าครับ กลัวจะปิดสิบแต้มเหมือนเดิมจังนะถ้าสิบแต้มเหมือนเดิมขอ แปดเก้าไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วกันเนาะงั้นนะ <laughs> มัดสามเข้าไปครับ กลัวสามเจ็ดเจ็ดสามยังไม่พูดถึงนะ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับเยอะมากไม่ดีครับ โอเคครับแต่เจอฮานอย วี ไอ พี ครับ คลิปยาวๆอย่างนี้นะ คนฟังเลื่อนได้ครับไม่ต้องเป็น YouTube ได้ไม่มีโฆษณาสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะ ไม่ต้องห่วงครับสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เมื่อวาน เมื่อวานสิบแต้มหรือเบิ้ลนะครับวันนี้ผมว่าเก้าผมชอบเก้าครับเป็นศูนย์เก้าลองศูนย์ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าครับ โอ้ขอประทานโทษผมไปดูมาเลยศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าอ่าฮะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับสามเจ็ดสามแปดแปดเก้าครับ อาศูนย์เข้าไปครับ ก็เนื่องจากไม่ได้ลงเมื่อวานพักไปหนึ่งวันเนาะยังไงก็ลองรันดูครับยังไงก็เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับได้ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับผม